มาฝึกเล่นต่อใช่ไหมเออเออเดี๋ยวป้าไป search ดูมันเป็นไงว่าหน้าตาเขาเรียกว่าเม็ด bead อะอืมเออเออ
แล้วที่ร้องไห้นี่ร้องเพราะอะไรเนี่ย
หนูอยากได้
อ๋ออยากได้ก็อยากให้แม่ซื้อให้ลูก
อ่ะแล้วแม่บอกว่าไง
รอยก่อน
ป้าบอกว่าให้เราอยู่วันเด็กวันหนึ่งแม่จะซื้อ
แล้วรอได้ไหม
แต่มันนานอะ
มันนานที่ไหนเรามันวันที่แปดเอง ก็หนูรำเสร็จหนูก็ได้แล้วไง
อะไรนะ
แม่บอกว่ารอให้ถึงวันเด็กก่อน
อ๋อเออวันเด็กก็ได้เป็นของขวัญนะลูกของขวัญเดี๋ยวอาทิตย์หน้าลูกกับวันเด็กแล้วเด็กอาทิตย์หน้าวันเด็กลูก
อย่าแกะ รอได้ไหม
จอดิรอได้เออทำไมนี่เดี๋ยวแม่เขาซื้อให้.